จากเรื่องเคนมผงไปดูเรื่องโควิดกันต่อคุณผู้ชม ที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับผู้ว่าแถลงเมื่อวานนี้เขาจะเอาผิดดำเนินคดีกับผู้ชายคนหนึ่งตัวเองมาจากจังหวัดอ่างทองแล้วก็คือเป็นคนอ่างทองแต่มาจากกรุงเทพไปที่บุรีรัมย์ประเด็นคือบุรีรัมย์เขามีประกาศจังหวัดถ้าคุณมาจากพื้นที่เสี่ยงคุณต้องรายงานตัวต่ออสมต่อเจ้าหน้าที่ คนนี้มาเงียบๆไม่รายงานตัวไปงานศพ ไม่ใส่หน้ากากดื่มเหล้าอยู่ในงานศพสนุกสนานแล้วปรากฏว่าติดเชื้อโควิดทำให้เกิดการแพร่ในจังหวัดบุรีรัมย์ท่านผู้ว่าบอกเลยนี่คุณผิดเต็มๆตามกฎหมายรักษาหายเมื่อไหร่ดำเนินคดีเรียกร้องค่าเสียหายแน่นอน
จังหวัดบุรีรัมย์เรามี
อ่ะดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับคุณทัชกรหัตถาธยากูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์แถลงกรณีชายอายุสามสิบสามปีเดินทางจากกรุงเทพมหานคร
เข้มงวด มี คนที่เดินทางมาแล้วก็ฝ่าฝืนนะครับเกิดขึ้นที่
ไปบุรีรัมย์สามทุ่มวันที่หกมกราคม
อำเภอประคำนะครับ
คนนี้เนี่ยจริงๆปกติเขาจะทำงานและพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดอ่างทองฮะ
ทำให้
แต่ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานปกติของคุณ
เกิดการระทึกขวัญนะครับเกิดความขวัญเสียแก่
หรือว่าต้นทางก่อนที่คุณจะมาอ่างทองคืออยู่ที่กรุงเทพ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เป็นพื้นที่เสี่ยงทั้งคู่เพราะฉะนั้นตามประกาศจังหวัดคุณจะต้องรายงานตัว
ในรายละเอียดเดี๋ยวทาง ท่าน
แต่ว่าคุณไม่ทำ มาที่อ่างมาที่บุรีรัมย์เนี่ยไปงานศพที่อำเภอปะคำพูดคุยทักทายกอดนี่สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งนั้นไปเคารพศพโดยไม่สวมหน้ากากอนามัย ย้อนไปคุณผู้ชมนี่วันที่หกมกราคมช่วงนั้นสถานการณ์กำลังพีคจะบอกว่าไม่รู้คงพูดยากนะครับและในงานนั้นเลยนะร่วมดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับบุคคลอื่นในงานศพ ระหว่างร่วมงานศพ ได้รับโทรศัพท์ระหว่างที่อยู่ในงานศพนั้นเลยนะ จากโรงพยาบาลป่าโมกจังหวัดอ่างทองที่ตัวเองไปตรวจไว้ว่าคุณติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว
ทั้งสี่คน
แต่ก็ยังมีพฤติกรรมต่างๆอย่างที่เล่ามาในงานศพนะครับ เขาก็เดินทางกลับไปที่อ่างทองฮะไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลที่เขาตรวจ แล้วไม่ได้แจ้งทั้งสิ้นเลยนะ รู้ว่าตัวเองติดแล้วเนี่ยก็ไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วย แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของบุรีรัมย์เขามารู้เองเพราะทางอ่างทองเขาประกาศไทม์ไลน์ออกมาพอไปไล่ดูในไทม์ไลน์เอ้านี่มันงานศพในจังหวัดฉันแต่คุณไม่เคยมารายงานฉันเลย จริงๆแล้วเนี่ยข้อกำหนดในประกาศของจังหวัดบุรีรัมย์ผู้ที่เดินทางมาทุกคนต้องไปรายงานตัวต่อผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชนอสมหรือศูนย์คัดกรองโควิดประจำหมู่บ้านท้องที่ที่อำเภอกำหนด ต้องไปกรอกแบบคำถามสุขภาพต่างๆ
เข้มงวด
ไม่ทำฮะ
ก็จริงจัง
เพราะฉะนั้นจังหวัดบอกเลยนะครับมันมีโทษตามที่เขากำหนดไว้อยู่แล้วคือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อจะต้องระวางโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อและหรือโทษจำคุกไม่เกิน สิบ วันหรือทั้งจำทั้งปรับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวรอให้รักษาหายก่อนแล้วจะเรียกตัวมาดำเนินคดี
มี คนที่
ลองฟังเสียงท่านผู้ว่าดูครับ
เดินทางมาแล้วก็ฝ่ามีคนที่เดินทางมาแล้วก็ฝ่าฝืนนะครับเกิดขึ้นที่อำเภอประคำนะครับ ทำให้ เกิดการระทึกขวัญนะครับเกิดความขวัญเสียแก่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในรายละเอียดเดี๋ยวทางท่านชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ก็จะได้ให้รายละเอียดกับทางผู้สื่อข่าวต่อไปนะครับถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ดีนะครับเป็นการบ่อนทำลายความ สามัคคีของคนบุรีรัมย์นะครับได้มาทำแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้จังหวัดบุรีรัมย์ก็จะดำเนินคดีโดยเฉียบขาด ถึงแม้ตัวเขาเองจะได้รับกรรมที่เขาได้ทำก็คือเขาติดโควิดแล้วพอหายโควิดเราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย อาญาของบ้านของเมืองต่อไปเพื่อที่จะไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่คนอื่นๆที่จะ มาใช้ผืนแผ่นดินของบุรีรัมย์เราจะต้องช่วยกันรักษาบุรีรัมย์ดังที่เรารักษาครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ